ของร้านบ่จ่ายเงินนี่ขอใจอีก คอยอยากพูดว่าค่าโตแอนอรดีซ้ำไหนเลย
อยากพูดว่า
อะไร
เจ้าคือบ่บอก
ว่าท่านเดียวเห็น ใส่ชุดดำเขาปิดไฟมันจากมาแต่ตอนไหนอะไรอะไร
อยากพูดว่าค่าโตซ้ำไหน
มาไม่
ทำไหนครับ
ทำไหน
อายมาขอซ้ำใดกับซ้ำนั่นแหละ
โอ้ย เอาแต่มือขอพ่อเป็นบอก มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลยง่วงไปยังไงยังยืนพึ่งพึ่งอยู่
ทำไมนินทาทำไม
ไม่ได้นินทาพี่ชอบพี่ชอบแอนร้องเพลงอะไรก็เพราะ
ชอบอะไร เนาะ จริงเหรอคะ ที่ยังได้ยินแต่ว่ามักเปล่าหรือน้องมักเปล่าหรือน้องอาย
เจ้ากระลองทุกมือ
เจ้าสิมาเคลียร์ได้คอยได้จังไดกับเบิ้งพี่น้องเขาเจ้ามักแท้แม่นบ่ค่ะ พี่ มาอมตะ ทั้งที
ครับผม
หนูรู้ว่าทุกๆคนอยากฟังเพลงนี้
อ่า
เขามาฟังเพลงนี้มาฟังเพลงมากกว่ารุ่นน้องมาฟังเสียงจากสาวลาวมาฟังหลายๆผลงานเพลงที่ชื่นชอบ
ได้แล้ว อ๋อแม่แล้ว
เออพี่จะไม่ให้หนูร้องได้ยังไงแล้วเวลาร้องเนี่ยมันต้องใส่อารมณ์เพราะมันออกมาจาก inner
มันออกจาก inner เนี่ยมันมีเพลงสองเพลงทันที
ความรู้สึก
มันมีอยู่ว่าเอาออกมาจากความรู้สึก
มันมี คือจังข่อยร้อง
มันของเจ้า
วงแสดง
ของเจ้าลองมากเบารุ่นน้องมันก็เป็นออกจาก inner อย่างเดียวเนี่ย
มันออกจากสายแดง
เป็นหยัง
มันออกมาจากตับไตใส่พุงเจ้า
ปฏิมาใครผู้ว่า
พี่ หนูเป็นตัวแทนของทุกๆคนหนูแสดงออกแทนทุกๆคน
อ๋อ
พี่แต่ว่าหนูอ่ะเพลงนั้นหนูร้องให้ทุกทุกคนแต่ว่าหนูมีหนึ่งเพลงที่จะร้องเพลงให้พี่นะคะ
ตีด้วยให้พี่บอยด้วย
เพลงที่จะมอบให้พี่ค่ะ
เอาว่ากันเอาด้วยครับนักดนตรี
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ